สำหรับวันนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว ต่อไป ขอให้โปรดตั้งใจศึกษา ธรรมปฏิบัติเพื่อความสุขของจิตต่อไป สำหรับการที่จะศึกษาต่อก็ขอทบทวนต้น เป็นการแนะนำตามวิธีการปฏิบัติที่แท้จริง เพื่อการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานจริงๆที่เขาทำกันได้ เมื่อเริ่มใหม่ๆเขาจึงได้ทวนจากของเก่าไปก่อน พยายามทรงอารมณ์จากของเดิมที่ได้แล้วตามลำดับไปถึงที่สุดที่เราเคยได้แล้วจึงจะทำต่อ นี่สำหรับวันนี้ก็คือขอเตือน ให้ท่านทั้งหลายตามนึกถึงสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นอันดับแรก ที่เราพึงปฏิบัติในเบื้องต้นที่สมเด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นี่หมายถึงว่าทรงสั่งสอนให้เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ สติประการระลึกนึกได้ว่าเวลานี้เรามีภาวะเป็นอะไร นึกว่าเราจะทำอะไร สัมปชัญญะทราบดีว่ากิจนั้นเราทำแล้วหรือยัง เมื่ออารมณ์จิตที่คิดว่าเราจะทำอะไรการนั้นที่เราทำมันควรหรือไม่ควรเราจะรู้ได้ด้วยสัมปชัญญะ เมื่อจิตที่เราคิดว่าจะทำนี่สัมปชัญญะจะบอกได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นกรรมที่เป็นกุศลและกรรมที่เป็นอกุศล เพื่อเป็นความดีหรือความชั่วทำตัวให้ไม่ลืมสติสัมปชัญญะนึกไว้ในด้านความดีระมัดระวังความชั่วไม่เกิด พยายามรักษาอารมณ์ไม่ให้บกพร่องในด้านของความดี พยายามริดรอนความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นกับจิต เรียกว่าจริยาทั้งหมดทั้งอารมณ์ของจิตทั้งวาจาและกาย เราจะต้องระมัดระวังคือใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตทรงอยู่อย่างนี้จึงชื่อว่าอารมณ์เป็นสมาธิ อันนี้เรามีแล้วหรือยัง พวกเราระมัดระวังหรือเปล่า รายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำว่า เราจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงบุคคลอื่นให้ทำลายศีล และไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว รายการที่สามทรงแนะนำให้รับนิวรณ์ห้าประการ รายการที่สี่ทำจิตให้เข้าถึงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ อารมณ์อย่างนี้ที่เราจะพึงเข้าถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นการเข้าถึงเปลือกของพระศาสนา อาการอย่างนี้จิตของเราพร้อมบริบูรณ์บริบูรณ์แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมก็ปรับปรุงใจเสียพร้อมแต่ความจริงศึกษากันมานาน ถ้าการอย่างนี้ไม่พร้อมชาตินี้ก็เห็นจะไม่แคล้วอเวจีกันแน่ อันดับแรกที่มีความสำคัญคือสติสัมปชัญญะ แต่การอย่างนี้ไม่พร้อมก็แสดงว่าพวกเรายังไม่มีสติสัมปชัญญะ ถ้าศึกษากันมาขนาดนี้ไม่มีสติสัมปชัญญะการรับฟังวันละหลายเวลา แต่กลายเอาหูเป็นหูตาเป็นตากระทู้หูเป็นหูกระทะไฟตากระทู้นี่มันมองอะไรไม่เห็น หูกระทะมองอะไรไม่ได้ยินก็จะรู้สึกว่า จะไม่ทันแก่ความดีซะแล้ว ผลที่มันจะติดตามเข้ามาก็คืออารมณ์ที่เป็นอกุศลบกพร่องในสติสัมปชัญญะ ที่ควรจะต้องทบทวนไว้ตลอดเวลา และประการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามรรคต้นที่บุคคลเราจะเข้าถึงเป็นของง่าย นั่นก็คือมรณานุสติกรรมฐานมีประจำใจหรือเปล่า พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานศีลานุสติกรรมฐาน เทวตานุสติกรรมฐานหิริโลตปะ และอุปสมานุสติกรรมฐานก็คือการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้เรามีแล้วหรือยัง ศึกษากันมานานถ้ายังไม่มีก็รู้สึกว่าแย่ แก้ตัวไม่ทัน นี่ก็ทบทวนจิตใจไว้เสมอว่าอะไรที่เราจะพึงปฏิบัติ ในการต่อไปองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์แนะนำให้ใช้พรหมวิหารสี่ให้เข้มข้นจนถึงอภัยทาน ที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้เป็นอาการของพระโสดาปัตติผล เมื่อทำจิตของตนให้เป็นอภัยทานความโกรธความพยาบาทเกิดขึ้นมีความรู้สึกตัวไม่ถือโทษโกรธต่อไปให้อภัยแก่คนผิด ให้อภัยแก่บุคคลผู้คิดประทุษร้ายก็ไม่ถือโทษโกรธเขา และพยายามกำจัดความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน พยายามพยายามกำจัดความโกรธโดยอาศัยพรหมวิหารสี่มีความเข้มข้น พยายามกำจัดความหลงให้ยิ่งกว่าพระโสดาบันคือนอกจากจะนึกถึงความตายแล้วก็ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่เพราะเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวเป็นที่สุด ชีวิตไม่สามารถจะคงทนต่อตลอดกาลตลอดสมัยไปได้ถ้าเราจะตายแล้วก็ตายอย่างคนดี คืออยู่อยู่อย่างคนดีมาตายเป็นผีแล้วก็ตายเป็นผีดีอย่างนี้เป็นอาการของพระสกิทาคามีผล อย่างนี้บรรดาท่านทั้งหลายทุกท่านทำได้แล้วหรือยังและได้ระดับไหนไว้กำลังใจของตัวไว้ คือต้องทบทวนกันไว้เป็นปกติไม่ใช่ว่าก้าวไปข้างหน้าและก็เหลียวข้างหลังอาการของพวกเรามันมีอยู่ ที่ศึกษาไปไกลแต่ว่าจริยาที่ทำไม่ได้อะไรเลยอันนี้มีอยู่ รู้ตัวไว้ มีหลายท่านด้วยกัน ยังไม่ได้อะไรเลย แม้แต่สติสัมปชัญญะขั้นต้นก็ยังไม่ได้ นี่บางทีเราก็จะนึกครึ้มครึ้มว่าศึกษากันมานานคงจะไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน แต่ถ้าโดยอาการที่ยังไร้สติสัมปชัญญะแล้วก็อย่าหวังเลย การเกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่มีทางจะเกิด เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ตามที่กล่าวมาเป็นได้ต้องสกิทาคามี สำหรับพระโสดาบันก็ดี หรือว่าสกิทาคามีก็ดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นด้านอธิศีลสิกขา เป็นผู้มีศีลยิ่งบรรเทาบรรเทาความโกรธความพยาบาทบ้างตามสมควร เมื่อมาถึงอนาคามีผลอารมณ์ทรงตัวในด้านสมาธิ คำว่าทรงตัวนี้ไม่ใช่หลับตาปิง ลืมตาอยู่อารมณ์ความดีทรงตัวเป็นปกติแล้วก็มีความเข้มข้น คือทรงอารมณ์เป็นฌานมีความหนักหน่วงในการทรงจิต นั่นก็คือมีความคิดเห็นตามความจริงในด้านสกายทิฏฐิและอสุภกรรมฐาน เห็นว่าสภาวะร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดและวัตถุทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรก ร่วมกับวิปัสสนาญาณเห็นว่าสกปรกแล้วก็รู้สึกว่าสภาพร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดี เพียงในเพียงธาตุสี่เข้ามาส่งกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด มีความรังเกียจในร่างกายที่เรียกว่านิพพิทาญาณ และมีอารมณ์เฉยในด้านกามารมณ์ทั้งหมดที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณมีอารมณ์ทรงตัว ไม่มีความรู้สึกในเพศไม่มีความกระสันในเพศ และก็ไม่ติดใจพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสแม้แต่ไม่ใช่คนเป็นวัตถุก็ตามสีสันวรรณะที่เรียกว่าสวยเราเห็นเป็นของธรรมดาไป กลิ่นที่เรียกว่าหอมเราก็ไม่มีความรู้สึกในการติดใจ รสสัมผัสใดๆที่เป็นที่พอใจของปุถุชนคนธรรมดาเรางดเว้นได้ อารมณ์ไม่มีความรู้สึกในความต้องการ สำหรับความโกรธความพยาบาทนั้นไม่เกิดกับจิตแม้แต่ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจ คือกำลังใจที่จะสร้างความสะดุ้งให้เกิดความไม่พอใจกับวาจาและจริยาของบุคคลอื่นที่ทำต่อเรา อันนี้ก็ไม่มีเพราะอาศัยมีพรหมวิหารสี่เต็มภาคภูมิ แล้วมีสกามีสกายทิฏฐิ หมายถึงว่ามีความรู้สึกว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์ใจที่ทำให้เกิดความไม่พอใจกับบุคคลอื่น หรือที่บุคคลอื่นทำก็ให้เกิดกับเรารู้สึกว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ของธาตุ มันเป็นอารมณ์ของธาตุของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ทำใจมีความปลอดโปร่งจากอารมณ์อย่างนี้อารมณ์จิตสบาย เป็นอมตะกามฉันทะกับปฏิฆะโดยเด็ดขาดมีอารมณ์จิตเป็นสุข เป็นสุขอย่างมากเท่าที่เราไม่เคยจะพบกันอารมณ์สบาย จะมีอารมณ์อยู่บ้างความหนักอยู่บ้างก็นิดหน่อย เหมือนกับเราเคยแบกช้าง แบกช้างมาแล้วมันหนัก เนี่ยกลับมาใหม่เอากลับมาแบกเศษกระดาษ เศษกระดาษก็เพียงชิ้นเดียวเล็กๆแค่กระดาษพุทธแก๊บลองน้อมพิจารณากันดูไอ้ช้างกับกระดาษพุทธแก๊บหนึ่งแผ่นมันหนักเท่ากันไหม ความรู้สึกของพระโยคาวาจรในระดับนี้จะมีความเบาจะมีความสบาย ก็ลองพิจารณากันไปว่าไอ้การทุกข์ของเราที่มันทุกข์ใหญ่นั้นมันมีอะไรเป็นสำคัญ ที่เราทุกข์กันจริงๆก็ทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรามันเป็นของเรา และเราก็ไม่อยากให้มันเสื่อมมันโทรมไปไม่อยากให้มันสลายตัวคือพลัดพรากจากกัน แต่อารมณ์พอเกิดขึ้นมีนั้นมาในตอนนี้นั้นทุกสิ่งอารมณ์จิตมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นธรรมดาไปหมด เห็นในกายของความเกิดของเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีเป็นของธรรมดา ความเสื่อมโทรมของร่างกายของคนและสัตว์ของวัตถุถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา การจะสลายไปของวัตถุและของร่างกายของคนอื่นและของเราเป็นของธรรมดา ตอนนี้มาในด้านโลกธรรม ความมีลาภลาภเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าลาภนี้มาสลายตัวแน่ มันไม่สามารถจะทรงอยู่คู่กับเราไปได้เมื่อลาภสลายตัวไปก็มีความไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีการสะเทือนใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ท่านได้ยศมาก็ไม่มีความเมาในยศ เห็นมีความรู้สึกคนที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์คนที่สูงลิ่วยศที่ศักดิ์ศรีสูง แต่ภายในไม่ช้าไม่นานยศก็สลายไปเพราะการทำลายของตนเองและบุคคลอื่นถอดถอนขึ้น บางทีคนทรงยศทรงยศใหญ่เมื่อตายแล้วก็สิ้นสภาพของความเป็นผู้มียศ เห็นว่าการได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีความสำคัญของชีวิต ไม่มีจิตผูกพันในยศไม่ถือว่ามีความสำคัญ เห็นว่ายศไม่มีความสำคัญแล้วก็เมื่อเวลายศจะต้องถูกถอดไปหรือต้องสลายไปด้วยประการใดประการหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่าเป็นของธรรมดาไม่มีอะไรที่น่าสะเทือนใจ หรือว่าได้ยศหรือไม่มีไม่ไม่ได้ยศเราก็มีสภาพเท่าเดิม แก่ลงไปทุกวัน มีอาการความทรุดโทรมริดรอนตลอดทุกวันและมีความตายเป็นอดีตสุข ให้มาอารมณ์ของโลกธรรมในแก่คำสรรเสริญและนินทา ฟังคำสรรเสริญของคนไม่มีความรู้สึกดีใจ รู้สึกว่าการปกติว่านี่เรื่องธรรมดาของโลกมันก็ต้องมีการสรรเสริญกัน เมื่อมีคนสรรเสริญได้ก็ต้องมีคนนินทาได้บางทีบุคคลคนเดียวกัน บางครั้งสรรเสริญเยินยอเราที่เกือบตาย แต่บางโอกาสเขาก็ทำลายความสรรเสริญด้วยการนินทาเข้ามาแทน ส่วนถือว่าการสรรเสริญนั้นทางการนินทาเป็นของธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมาจะต้องกระทบกระทั่งอย่างนั้น อันนี้องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาไม่ถือเอาเป็นสาระสำคัญ โดยทรงแนะนำว่าการนินทาและสรรเสริญไม่ได้ทำให้คนดีหรือคนชั่ว ถ้าคนเราทำความดีแล้วใครจะนินทาว่ายังไงก็ตามทีเราก็ไม่เลวไปด้วย เมื่อเรามีเป็นคนเลวเขาจะสรรเสริญว่าเราดียังไงก็ตามเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาว่า ดีหรือชั่วมันอยู่ที่การควบคุมกำลังใจ ถ้าใจของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องที่อย่างเดียวใครจะว่าดีว่าชั่วไม่มีความสำคัญ ใครจะเป็นนามเราว่าเลวมันก็เลวไม่ได้ มันก็ต้องดีอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตของเราชั่วเขาจะสรรเสริญว่าดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกัน นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้า ให้ทรงรักษากำลังใจเป็นสำคัญว่าควบคุมกำลังใจให้ดีไว้แล้วมันก็ดีเองไม่ต้องไปฟังคำชาวบ้านเขา การที่เราจะต้องดีเพราะรอชาวบ้านสรรเสริญนั่นมันเป็นอารมณ์ของความชั่ว ทีนี้ความสุขความทุกข์ของโลก มีความร้อนเกินไปหนาวเกินไปมีความหิวมีความกระหายมีความป่วยไข้ไม่สบาย กระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจบ้างพอใจบ้างความแก่เข้ามาถึงความตายจะเข้ามาถึงความพลัดพรากจากของรักของชอบใจจะเข้ามาถึง อาการทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎธรรมดาที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ความสบายใจมันเกิดจิตอารมณ์จิตเป็นสุข เนี่ยอารมณ์ของพระอนาคามีมีความสุขใจแบบนี้ ไม่มีอะไรเป็นที่รับสัมผัสแห่งความทุกข์ มีอารมณ์จิตสบาย แล้วตัวสำคัญที่ร้ายที่สุดที่สร้างความสุขสร้างความทุกข์ ก็คืออารมณ์ความรักในกามารมณ์นี้ตัวสำคัญ เป็นตัวสร้างเหตุร้ายให้เกิดขึ้นกับจิตและเหตุร้ายให้เกิดขึ้นกับกาย อาศัยความรักเป็นสำคัญที่เราจะต้องเศร้าโศกเสียใจก็อาศัยความของรักพลัดพรากจากไป ภัยอันตรายจะเกิดเกิดขึ้นกับเราหรือโทสะพยาบาทมันจะเกิดขึ้นจะต้องประทุษร้ายซึ่งกันและกันกับว่าสิ่งที่เรารัก ในความรักที่เนื่องในกามารมณ์มันไม่มีสำหรับเราแล้วมันจะมีภัยอันตรายมาจากไหนจะมีความเศร้าโศกเสียใจมาจากไหน ตอนนี้แปลว่ากิเลสหยาบหมดไป ที่พระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าอันนี้เป็นอธิจิตสิกขาก็หมายความต้องทรงอารมณ์ ให้ได้ความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติมีความเข้มแข็งพอที่ไม่ย่อท้อจะทำลายความดีส่วนนี้ไปจากจิต มันจะทรงอยู่ได้ทุกขณะจิตที่ชีวิตเราทรงอยู่ ต่อไปศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูต่อไปนี่เราทบทวนความจำกัน ว่าสิ่งที่เราศึกษากันมาถึงอนาคามีนะแต่ความจริงเนี่ยแท้จริงเนี่ยเราถึงไหนกันแน่ เพราะปฏิบัติที่เราปฏิบัติได้เวลานี้มันถึงไหน นี่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งผมว่ากันถึงก้าวการก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผล ค่อยๆไป อย่าไปให้มันแรงนัก ไปแรงนักขาบิน นี่ไม่ดีกับแรงตกถนน นี่มาดูสังโยชน์ตัวที่หก กับสังโยชน์ตัวที่เจ็ด รูปราคะอรูปราคะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระอรหัตมรรค นี่เป็นอนาคามีผลนะ เข้าถึงอรหัตมรรคก็มานั่งพิจารณารูปฌานและอรูปฌาน รู้ว่าพระอนาคามีนี่เคร่งครัดมัธยัสถ์ในรูปฌานและรูปฌานและรูปฌานอย่างยิ่ง ตัวความว่ามีจิตเกาะฌานแจเป็นสำคัญไม่ยอมให้ฌานขาดจากจิต ไอ้คำว่าฌานนี่ก็คืออารมณ์กุที่เป็นกุศลเกาะหนักหน่วงมากไม่อยากให้มันคลายอารมณ์อารมณ์หนักไม่ใช่อารมณ์เบา แต่นี้เราก็มานั่งพิจารณาต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่าถ้าจะเป็นอรหันต์แล้วก็ต้องพยายามอย่าหลงในรูปฌานและอรูปฌานเกินไป จึงทำความรู้สึกว่ารูปฌานและรูปฌานนี้เป็นบันไดสำหรับก้าวความไปสู่เข้าไปถึงความเป็นอรหันต์เท่านั้น เป็นกำลังที่จะส่งเราให้สูงขึ้นไปอย่าติดอยู่แค่นี้ ตอนนี้ก็เป็นของไม่ยากมันเป็นด้านอนุสัย ความจริงจะว่าไม่ยากก็ไม่ใช่ถ้ายังโง่อยู่มันก็ติด ถ้าเลิกโง่มันก็ไปง่ายๆเพราะตอนนี้เป็นของง่ายแล้ว เพียงรักษากำลังใจทรงรูปฌานเลยหรือว่าอรูปฌานให้ทรงตัว แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่ยับยั้งอยู่เพียงแค่นี้ เราจะแสวงหาความดีต่อไปเพราะความดียิ่งกว่านี้มีอยู่ แต่เราก็จะรักษาความดีที่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำไว้ในขั้นต้นคือรูปฌานและรูปฌาน ทรงอารมณ์ไม่เป็นปกติ แต่ก็ไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌานคิดว่าความดีจากนี้มีอยู่ ที่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำไว้ว่าต้องทำลายอวิชชาความโง่ให้ได้ แต่การก้าวที่จะเข้าไปทำลายอวิชชานั้นจะต้องค่อยๆไปตามลำดับ จับอันดับปลายทีเดียวเพื่อที่อารมณ์จะเฟือ นั่นก็คือก้าวเข้าไปสู่จับมานะความถือตัวถือตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลว่าเป็นตัวกิเลสที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวมานะความถือตัวถือตนนี่เป็นความลำบาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้วางภาระคือการถือตัวถือตนเสีย แต่ว่าอาการอย่างนี้จะกล่าวไปก็ไม่มีเวลา เพราะการเวลาที่จะพูดหมดแล้วต่อแต่นี้ไป พระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย รวบรวมกำลังใจให้ทรงตัว พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกตัวรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาฝึกนี่เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะทำงานทำการใดๆก็ดีต้องใช้อารมณ์นี้ไม่ใช่หมายว่านั่งนับลมหายใจ ว่าเราจะทำอะไรนึกไว้ว่าเราจะทำขณะที่ทำไปแล้วก็รู้ตัวว่าเราทำแล้ว นี่การฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกก็เพื่อผลงาน ในงานที่เราจะทำเป็นงานควรและไม่ควรที่ทำไปแล้วมันดีและมันเลวรู้ตัว นี่ส่งมาตลอดวันแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันนั่งฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกกันแล้วเวลาเลิกไปแล้วก็ทำความระยำทุกอย่าง สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำก็ทำละ นี่มันก็หมายถึงว่าการฝึกมีผล ฝึกไปฝึกมาไปอยู่กับเทวทัตหมด ไม่มีใครเหลือ ตอนนี้ไปเขานั่นหลาย ยามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา